สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลเหรียญของพระครูวรพตวิธานหรือที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่าหลวงปู่วรพตนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่ชื่อของท่านนะครับแต่เป็นสมณศักดิ์ อยู่ที่ พระครูวรพตวิธานนะครับชื่อจริงๆของท่านก็คือหลวงปู่พันนะครับ ฉายาติดโส หลวงปู่พันติดโสนะครับแต่ว่า หลายๆท่านนะครับ หรือว่าโดยทั่วไปนะครับผมจะเอาสมณศักดิ์ของท่านนะครับมาเป็นชื่อก็คือพระครูวรพตนะครับเหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับจะเป็นเหรียญรุ่นแรก เหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่นะครับจะมีทั้งที่เป็น เหรียญแบบกลมนะครับแล้วก็ เหรียญ ทรงไข่แบบนี้นะครับ คณะศิษย์ก็สร้างถวายในปีพ.ศ. 2504 นะครับแต่เฉพาะเหรียญ ในรูปทรงแบบกลมนะครับผมก็จะมีทั้ง บล็อกนิยมนะครับผมแล้วก็เป็นบล็อก ปาโลมานะครับผมซึ่ง จริงๆบล็อกปาโลมานี่ก็ถือได้ว่าเป็นบล็อกนิยมเหมือนกันนะครับจะบอกว่าบล็อกไหนนิยมไม่นิยมนี่ก็ ราคาเช่าหาเนี่ยอยู่ที่ความสวยนะครับเพียงแต่ว่าที่เรียกกันว่าบล็อกปาโลมานี่นะครับจะ สร้าง ในปีพ.ศ. 2507 นะครับผมก็คือนำเอา เหรียญรุ่นแรกในบล็อกกลมนะครับผมนำมาปั๊มอีกก็คือจากปีพ.ศ. 2504 นี่ครับนำมาปั๊มเพิ่มเติมในปีพ.ศ. 2507 นะครับแต่เหรียญทรงไข่ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญในปีพ.ศ. 2504 นะครับซึ่งเนื้อหาในการจัดสร้างนี่ก็จะมีทั้งที่เป็นเนื้อทองแดงแล้วก็ อัลปาก้าชุบนิกเกิลนะครับเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ เหรียญที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับผมก็จะเป็นเหรียญใน เหรียญพิมพ์ไข่นะครับหรือเหรียญทรงไข่ ซึ่งอย่างที่กราบเรียนไปแล้วในตอนต้นนะครับมีทั้งที่เป็นพิมพ์ เหรียญกลมนะครับผมแล้วก็เป็นพิมพ์ทรงไข่แบบนี้นะครับอันนี้เป็นทรงไข่แบบนี้สร้างในปีเดียวกันคือปีพ.ศ.
2504 นะครับหน้าเหรียญนี้นะครับผมก็จะคล้ายๆกับเหรียญกลมนะครับ ก็คือเป็นเหรียญหน้าตรงครึ่งองค์ของหลวงปู่นะครับ นี่ฮะ ขนาดของเหรียญนะครับความกว้างจะอยู่ที่ 2.5 เซนติเมตรนะครับส่วนสูงของเหรียญจากโค้งด้านล่างนะครับจรดโค้งด้านบนจะอยู่ที่3 เซนติเมตรนะครับถ้ารวมกับ หูเหรียญด้วยนะครับผมก็จะอยู่ที่ 3.5 เซนนะครับเหรียญเป็นเหรียญปั๊มนะครับ เจาะรูร้อยห่วงในตัวนะครับ นี่ฮะ อักขระลายยันต์นะครับผมก็จะมี อิสวาสุนะครับผม นะ อะนะจะนะครับผมอีกอันนึงด้านฝั่งขวามือเรานะครับผมสุสวาอินะครับ ด้านล่างเขียนพระครูวรพจน์ วิธานนะครับผมซึ่งเป็น สมณศักดิ์ของหลวงปู่นะครับก็ คนเรียกกันจนติดปากนะครับผมว่าหลวงปู่วรพจน์นะครับซึ่งจริงๆแล้วท่านชื่อหลวงปู่พันธ์นะครับ ฉายาติโส แต่ว่าคนก็มาเรียกเอาสมณศักดิ์ของหลวงปู่นะครับว่าเป็นหลวงปู่วรพจน์นะครับ นี่ฮะเหรียญที่นำมาให้เพื่อนพี่ๆชมนี่เป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลนะครับ ส่วนของนิกเกิลก็จะมีหลุดไปบ้างนะครับ ที่เห็นเป็น หลุดนี่ก็คือ เป็นส่วนที่ติดอยู่บางนะครับก็ทำให้หลุดออกไปก่อนนะครับแล้วก็ปลายจมูกนี่ผิวเคลือบหลุดออกไปเลยนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับเหรียญรุ่นนี้เหรียญที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมนี่ก็ถือว่า อยู่ในระดับ 80 กว่าถึง 90% นะครับเพราะว่าหาสวยสมบูรณ์ได้ยากมากเหรียญที่ 100% นี่ถามว่ามีไหมก็เคยเห็นนะครับว่า มีสภาพสวยนี่มีนะครับแต่ว่า จะหลุด ออกมาให้ได้ ซื้อหาสะสมนี่ก็ค่อนข้างที่จะ ยากนะครับแล้วก็ พุทธคุณของเหรียญนะครับเป็นไปในทางอยู่ยงคงกระพันนะครับถือได้ว่าเป็นเหรียญของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ยุคเก่าจริงๆนะครับผมซึ่งเน้นหนักพุทธคุณไป ในแนวทาง อยู่ยงคงกระพันในแนวทางของ มหาอุดนะครับเป็นที่สุดนะครับ นี่มาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังนะครับผมก็ลักษณะคล้ายๆกับยันสี่นะครับผมแต่มีอยู่ด้วยกัน5ช่องถ้าเพื่อนๆพี่ๆรู้จักยันตีนิสิงเหนะครับผมช่องสี่เหลี่ยมนี่ตรงกลางนี่จะค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับแต่อันนี้ทั้งขมวดมุมทั้งในส่วนกลางนะครับมีขนาดเท่าๆกันนะครับก็บรรจุอักขระลายยันไว้นะครับผมก็ จะอ่านได้เป็นบางตัวเท่านั้นนะครับผมหากตัวบนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่า พุทธหรืออ่านว่าวิหรืออะไรยังไงนะครับผมแต่ที่แน่ๆนะครับผมในช่อง 4ช่องด้านล่างเนี่ยครับผมอ่านได้ว่า นะมะอะอุนะครับนี่ฮะด้านล่างก็เขียนวัดจุมพลนะครับนี่ฮะเหรียญค่อนข้างที่จะมีความสวยงามเดี๋ยวขออนุญาตขยายก็จะเห็นเส้นสายลายเสี้ยนนะครับของเหรียญนี้นะครับนี่ฮะ พลิกไปพลิกมาก็ เห็นความชัดเจนนะครับผมของเหรียญที่ มีเนื้อเกินส่วนแทรกนะครับผมเป็น ประมาณแบบนี้นะครับผมเห็นไหมฮะตัวอักษรก็จะมีการ เซาะร่องนะครับเหรียญเป็นเหรียญแกะมือนะครับ นี่ฮะเหรียญเป็นเหรียญแกะมือก็จะทำให้นอกเหนือจากตัวอักษรตัวอักขระลายต่างๆที่ แกะตามแบบแล้วนี่นะครับผมก็จะมี เส้นเสี้ยนต่างๆนะครับที่ ช่างนะครับ ทำการแกะอาจจะเป็น เนื้อเกินขนแมวในพื้นบล็อกเหรียญนะครับนี่ฮะ เป็นธรรมชาติใครที่ชอบ วัตถุมงคลที่ระลึกประเภทเหรียญนี้ก็จะรู้ดีถึงธรรมชาติในส่วนนี้นะครับว่า เป็น ส่วนประกอบของการพิจารณาที่สำคัญส่วนหนึ่งนะครับนี่ฮะ เหรียญนี้ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆที่ ไม่ได้ แกะในส่วนเลี่ยมออกนะครับผมเพื่อรักษาสภาพผิว แต่ว่าคนที่นำมารีวิวก็เชื่อได้ว่ามีอยู่น้อยนะครับในเทปเก่าๆที่ผมเคยทำไว้อย่างเช่นเหรียญรุ่นแรก บล็อกกลมหรือพิมพ์กลมเลยนะครับก็บล็อกปาโลมาที่ สร้าง อีกวาระหนึ่งในปีพ.ศ. 2507 แต่ก็ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่า รุ่นแรกๆจริงๆนี้ก็คือปีพ.ศ. 2504 แต่มีการนำเอาบล็อกเหรียญนะครับ ไปปั๊มขึ้นอีกในปีพ.ศ. 2507 แต่ว่าก็มี ตำหนิที่แยกแยะออกได้ก็คือเป็น ลักษณะของสนิมขุมนะครับที่อยู่ด้านหลัง ในพื้นเหรียญนะครับผมจะเห็นได้ว่ามีลักษณะคล้ายๆกับปาโลมา นักเล่นทั้งหลายหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆที่เป็นนักสะสมเขาก็ให้ ชื่อของบล็อกพิมพ์นั้นว่าบล็อกปาโลมานะครับ เหรียญ สวยงามนะครับผม พุทธคุณของ เหรียญแล้วก็วัตถุมงคลของ หลวงปู่วรพจน์นะครับเป็นไปในทางของอยู่ยงคงกระพันแล้วก็ มหาอุดนะครับชื่อเสียงของหลวงปู่เป็นที่ปรากฏนะครับ เนื่องจากอิทธิปาฏิหาริย์หรือฤทธิ์ของหลวงปู่นะครับใน ช่วง เวลาหนึ่งนะครับผมที่เคย เดินทางโดยสารจะกลับร้อยเอ็ดนะครับ จากรถที่ บ้านไผ่หลวงปู่จะเดินทางนะครับโดยปกติแล้วนี่ด้านหน้าของรถโดยสารอย่างเช่น รถ โดยสารที่เป็นคันใหญ่ๆนะครับบ้านเราก็ น่าจะเรียกว่าพวกรถเอลรถอะไรพวกนี้ครับที่ดัดแปลงเป็นรถสองแถวนะครับผมก็ ด้านหน้านี่โดยปกติแล้วถ้ามีพระสงฆ์นะครับก็ มักจะจัดให้นั่งด้านหน้ากับคนขับนะครับแต่ ช่วงเวลาที่หลวงปู่จะเดินทางนี้ปรากฏว่า มีผู้หญิงนั่งอยู่ข้างโชเฟอร์อยู่แล้วนะครับ หลวงปู่เดินไปปรากฏว่า มีผู้โดยสาร โชเฟอร์ก็บอกว่าหลวงปู่ไปนั่งด้านหลังเลยนะครับหลวงปู่ก็ ต้องได้ตัดสินใจไปนั่งด้านหลังนะครับผมเพราะว่าสถานการณ์เหตุการณ์บังคับนะครับแต่ว่าหลวงปู่ก็ทิ้งท้ายไว้ว่าถ้าไปด้านหลังแล้วนี่ พอเหยียบขึ้นรถนี่รถมันจะกระเดื่องหรือเปล่า ตามภาษาอีสานก็เรียกว่ารถเดี่ยงนะครับผมก็ โชเฟอร์นี่ก็บอกว่าไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ารถสามารถรับน้ำหนักได้ค่อนข้างที่จะ หลายตันนะครับผมปรากฏว่าหลวงปู่เหยียบ ขึ้น บันไดไปหลังรถนะครับรถกระดก ขึ้นนะครับผมไปด้านหน้าคนในเหตุการณ์ก็ค่อนข้างที่จะมากครับต่างตกอกตกใจกันว่า ทำไม การก้าวเหยียบของหลวงปู่ทำให้ รถถึงกั้น ถึงกับกระดกขึ้นมานะครับ หลวงปู่ก็ ไม่ได้ แสดงอะไรมากนะครับผมเพียงแต่ว่าเป็นที่ปรากฏให้ เป็นการเตือนสตินะครับผมกับโชเฟอร์คนนั้นโชเฟอร์ก็รีบลงมาแล้วก็กราบขอขมาหลวงปู่นะครับผมแล้วก็ให้ผู้หญิงไปนั่งด้านหลังแล้วหลวงปู่ก็ นั่งโดยสารไปกับคนขับ ด้านหน้านะครับเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับเนื่องจากมีคนอยู่ในเหตุการณ์เป็นจำนวนมากก็เลยทำให้ เป็นที่กล่าวขานเป็นอันมากนะครับจนกลายเป็นฉายาของหลวงปู่ว่าหลวงปู่วรพจน์เหยียบรถเดี่ยงนะครับผมในภาษาอีสานนะครับส่วนภาษาไทยนี่คำว่าเดี่ยงหมายถึงกระดกนะครับนี่ฮะเหรียญนี่ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีสตอรี่เรื่องราวนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับกดลงไปในแพลตฟอร์มต่างๆไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook นะครับหรือแม้กระทั่ง TikTok นะครับ กดลงไปพิมพ์ว่าหลวงปู่พรตหรือหลวงปู่วรพจน์เหยียบรถเดี่ยงนะครับผมก็อาจจะมีสตอรี่เรื่องนี้ขึ้นมาทันทีนะครับผมก็ ทำให้ เป็นที่รู้จักกันมากนะครับเหรียญของหลวงปู่ในปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ หายากมากๆนะครับผมของเหรียญพ่อแม่ครูบาอาจารย์ใน สายอีสานนะครับนี่ก็นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ ศึกษาร่วมกันนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็สมควรแก่เวลาก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ